สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโลกออนไลน์มากันแล้วครับสวพาม่วน ประจำเดือนตุลาสองห้าหกสี่นะครับ มาในธีม คิดฮอดเมืองลาวคิดฮอดหมู่เจ้าสุคน <laughs> ตอนแรกว่าจะทำตามหาคนรู้ใจที่เมืองใต้แต่มันกำลังมีปัญหาทาง YouTube นะครับ ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนสถานที่ แต่ใจจริงก็รักทุกท่านแหละรักทุกท่านทุกเพื่อนเพื่อนทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลานะครับ มาครับทักทายกันในทีมคิดฮอดเมืองลาวคิดฮอดเจ้าสุคน <laughs> ทักทายกันเข้ามาได้นะครับรายการสวพาม่วนเดิม แต่ในทีมนี้ชื่อ คิดฮอดเมืองลาวคิดฮอดเจ้าทุกคน ขอขอเอาเพลงลาวนะครับมา ประดับรายการวันนี้ ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงา เข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบสองปี อยู่ลาธานีเมืองใหญ่ ดินแดนถิ่นสะตอฟักง่าย แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลมวอยวอย ใจล่องลอยวาวี คิดฮอดบ้านเฮาแท้ดี คิดดีคิดฮอดผู้บ่าวจากกันนานออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา ไปนั่งเบิ่งสวงหัวมองเก่า มองสองเฮานั่ นัดกันมันหมาย คำอายสั่ง ยังดังก้องอยู่วันวอน วันวอนวอนวอน หัวใจ สิห่วงหาอาวรณ์ อามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บอกเคยลืมหมากกระถิน ถึงกินสะตอฟักง่าย ยามกินหมากสะตอเถื่อใด ก็คิดใส่หมากกระถินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่าย สั่งให้รอคงบ่ถึงตาย สิโวยวายยังเด้ผู้บ่าว อดใจรออีกจักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วฝ่าวปีสิมาจังพอกันน้อเฮา น้องที่สาวขึ้นกฐินถิ่นบ้านเฮา ก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับเด้อพี่น้องไทยชาวไทยชาวลาวชาวทั่วโลกชาวออนไลน์ ในทีมคิดฮอดเมืองลาวคิดฮอดเจ้าทุกคน ก็ขอขอขอบคุณหลายๆพี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวออนไลน์ทั่วโลก เดี๋ยวมีเรื่องที่คุยกันครับหลังจบเพลงนี้ คำอายสั่งยังดังก้องอยู่วอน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  หัวใจซึ่งหัวหาอาวรณ์ ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บอกเคยลืมมากกฐิน ถึงกินสะตอฟักใหญ่ ยามกินหมากสะตอเถื่อใด ก็คิดใส่หมากกฐินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่าย ทั้งที่รอคงบ่ถึงตายสิโวยวายยังเด้ผู้บ่าว อดใจรออีกจักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วฝ่าวปีที่มาจังพอกันน้อเฮา น้องสีตาวคืนถิ่นกะถิน พบกันเดือนเดือนละครั้งนะครับแต่ว่าทีมนี้คิดฮอดเมืองลาวคิดฮอดหมู่เจ้าสู่คน <laughs> ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสวผ้ามวลครับประจำเดือนตุลาหกสี่นะครับเนาะ มาลาจังหน่อยแต่ว่ามาอยู่ความคิดถึง ก็มีเรื่องสิคุยจังนิดนึงขันรายการนะครับขันเพลงขันเวลาจังนิดนึงก็ สิบ่ได้ว่าอิหยังกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ หาเพลงอยู่ <laughs> สำหรับรายการ สวพาวันของเขากะ สิมีประจำล่ะครับสู่เดือนเดือนละครั้ง ทางท่านที่มาทาง YouTube ก็ที่เฮ็ดให้มันเข้าง่ายคือเดือนนี้ตุลาก็ตุลาหกสี่ ก็เข้าไปเรื่อยครับเดือนหน้าก็ พฤศจิกาหกสี่นะครับถ้าผู้มาทาง YouTube ผู้มาทาง Facebook ก็ปกติครับเขามาในเฟซผมก็มาเจอกันเลย เดี๋ยวนี้ผมกำลังถือกล้องเลี่ยนครับว่าละเมิดลิขสิทธิ์แต่ว่าผมก็งงคือกันเพราะว่าผมทำ YouTube ผมมีรายได้นะครับ ผม มีผู้หวังดีส่งข้อมูลมาส่งคลิปมาให้ฟังแต่ว่าเขาเน้นหนักไปทางคนมีรายได้ก็เลยบ่เข้าใจ ผู้ใดเข้าใจเรื่องนี้ก็ซอยเคลียร์ชัดๆนะครับส่งคลิปมาให้เบิ่งเนี่ยคนทำเพื่ออนุรักษ์ความชอบความรัก ถ้าคนไหนเขาหวงเพลงบ่ให้ร้องบ่ให้หยังเขาก็บ่ฟังก็มีเท่านั้นต่อไปผมอาจจะไปฟังข้ามโขงหมดเลย <laughs> เพราะว่าแถวนี้เขาก็ฟังแต่จังซี่ครับ คันฟังแล้วเขาสัมผัสบ่ได้ก็จักสิฟังเพลงหยังแม่นบ่พี่น้องว่า นี่แหละ ผมได้เปลี่ยนนะครับตอนแรกเกินแต่เดือนก่อนเลยว่าสิตามหาคนรู้ใจที่แดนใต้ก็เลยก็ต้องที่ร้องเพลงเมืองใต้ก็เลยมีแต่เพลงไทย ก็ย่านมันที่ตื่มกันอีก เขาว่าประมาณ จักเท่าใดบุครับว่าท่านชัดเจนเดี๋ยวฟังเพลงนี้เราถึงมีความชัดเจนเข้ามาคุยอีกนะครับมีผู้แนะนำเข้ามาหลายคนในเรื่องว่าผมละเมิดลิขสิทธิ์เขา ทั้งๆที่ผมบ่มีรายได้นะครับ ก็ ถ้ามือใดมือหนึ่งผมหายไปจากหน้าจอครับว่าท่านตายด้วยครับยังยังอยู่ <laughs> ฝากเพลงเล่าก็คือกันนะครับเพลงนี้ก็ได้ ขอให้มีความสุขสุขทุกคนพี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวทั่วโลกชาวออนไลน์ ขอ งินเมียไปเสียห้อง อย่าบูดอย่าบึ้งเนื้อทองอายนอนด้วยความจำเป็น ตามคำสัญญา จะมาหาเมียแต่เว้น แต่แล้วมีเรื่องจำเป็น เห็นใจอายแน่ควันยืน กินเหล้าเมาจนมาบ่ได้ อย่าขับรถย่านตำเสาไฟ อายจึงนอนโรงแรมค้างคืน อย่าเข้าใจผิด คิดว่าผัวนอนกับหญิงอื่น อายนอนคนเดียวทั้งคืนคิดถึงเมียแทบขาดใจ ฝากเงินธนาคารยังมีดอกเบี้ย แต่ฝากเงินนำเมียขอยากลำบากหัวใจ ขอเงินแน่นนะ นะเมียอย่ามีแต่ให้ ถ้าเบิกเงินเดือนเมื่อไร จะคืนให้อย่าได้กังวล ขอ เงินเมียไปเสียค่าห้อง ต่อไปนี้ไอ้ขอรับรองจะบ่ทำอีกแล้วหน้ามน อายนอนคนเดียวบ่มีหญิงใดเกี่ยวปน ถ้าหากอายนอนสองคน สาบานให้ฟ้าผ่าเปียง ขอต้อนรับทุกท่านนะครับสู่รายการสวพาม่วนประจำเดือนตุลาหกสี่นะครับ ฝากเงินธนาคารยังมีดอกเบี้ย แต่ฝากเงินนำเมียขอยากลำบากหัวใจ ขอเงินแน่นะ นะเมียอย่ามีแต่ให้ ถ้าเบิกเงินเดือนเมื่อไร จะคืนให้อย่าได้กังวล ขอ เงินเมียไปเสียค่าห้อง ต่อไปนี้ไอ้ขอรับรองจะบ่ทำอีกแล้วหน้ามน ไอ้นอน คนเดียวบ่มีหญิงใดเกี่ยวปน ถ้าหากไอ้นอนสองคน สาบานให้ฟ้า ผ่าเพียง เอาขอขอบพระคุณหลายๆนะครับ สวพามวลนัดนี้ก็ให้ได้ตีมคิดฮอดเมืองห้าวคิดฮอดหมู่เจ้าทุกคน ก็ ขอสวัสดีครับท่านที่กำลังเข้าเขามาใหม่หรือว่ายังบ่ท่านเขามากะขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับด้วย รายการสวพามวลประจำเดือน ตุลาคม หกสี่นะครับกำลังหาเพ่งเตรียมไว้ <laughs> ก็มีเรื่องที่ที่บอกเพื่อนฝูงทางโลกออนไลน์นะครับถ้าอยู่ๆผมหายไปนี่ไม่ได้หมายความว่าผมตายนะครับ ไม่ได้หมายความว่าผมตายเพราะว่าผมถูกร้องเรียนเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์ ทั้งๆที่ใจจริงเนี่ยผมรักผมอนุรักษ์ผมชอบ เพลงเก่าๆเพราะว่า สัมผัสได้แล้วก็ร้องได้บ่แม่นฟังอย่างเดียวคือยังเพลงออกมาใหม่ๆทุกมื้อนี้นะครับบังคับให้คนฟังอย่างเดียวแตะต้องบ่ได้ ผมก็คิดแต่ว่าอันใดที่มันแตะต้องได้แล้วมันสิสูญหายก็คือจังร้านอาหารเพิ่นว่าไม่ร้องเราลืม ผมทำแล้วก็ทำออกมาดีบ่ได้ทำให้เสียหายแม้แต่ชิ้นเดียวครับ เพิ่งที่มีการเกินเกิดการร้องเรียนว่าผมละเมิดลิขสิทธิ์ แล้วก็จักสิเป็นจังไดนะ เพราะว่า มีผู้รู้แนะนำว่าถ้าเกินเก้าสิบมือเขาเขาบ่เขาบ่ปิวเขาบ่ปิดช่องของเฮาก็แสดงว่าเฮายังอยู่ เพราะว่าเจตนารมณ์ที่จริงเนี่ยของผมคืออนุรักษ์เพลงเก่าแล้วก็เอามาทำวิธีอาทำ วิดีโอทำ บ่ให้มันสูญหายไปนะครับ ถึงผมที่เปิด YouTube แบบบ่มีรายได้ผมก็มีความสุขในจุดนี้แต่ว่าก็บ่คิดว่ามันสิมาฮอดมือนี้นะครับ ทุกอย่างแหละครับที่ผมเอาเพลงไปลงทุกสื่อนะครับ ถ้าบ่เห็นทางเฟซบ่เห็นทาง YouTube บ่เห็นทาง ไอ จี บ่เห็นทาง TikTok บ่เห็นทาง Twitter ก็แสดงว่า ผมถือปิวไปนะครับถือเขาเขาอาจจะ บ่รู้จักว่าท่านเกิดขึ้นแต่ว่ามีคำเตือนมาซื่อๆ <laughs> ผู้ใดรู้เรื่องนี้ก็ส่งคลิป เสียงคลิปภาพแล้วก็แยกให้มันออกนะครับสำหรับคนที่ว่ามีรายได้นี่เขาสิเฮ็ดแบบใด เพราะว่าไปเก็บไปเช็คจาก YouTube ได้เลยผมบ่มีรายได้แม้แต่บาทเดียวเคยถือถามอยู่ว่าเดี๋ยวรายได้บ่แต่ว่าภาษีมันสิมาผมก็เลยบ่เอา เพราะผมหักผมชอบแล้วก็ผมมีโอกาส หลังจากที่เฮ็ดงานมาตั้งแต่มื้อเกิดจนอายุหกสิบค่อยค่อยว่างมือนะ ก็ ขอมอบความสุขครับบ่ให้เครียดนะครับทุกคนบ่ให้เครียดเขามารับรู้แหละถ้าผมหายไปก็บ่ได้ว่าผมตายนะครับเด้อจะเข้าใจผิด เพราะผมคนมักม่วนผมว่าบ่ยอมตายง่ายเขาปิดผมทุกสื่อผมก็สิหาสื่อมาออกคือเก่าครับ ขอให้ติดตามด้วยความสบายใจครับ ฟังเพลงสุดท้ายครับในทีมสมภาพมวลในทีมคิดฮอดเมืองลาวคิดฮอดสุเจ้าสุคนทั่วโลกโลกออนไลน์ครับ อันนี้ก็เพลงลาวครับจะไปเที่ยวอยู่เปิดเมืองที่ไปอยู่ ขอให้มีความสุขนะครับ ลมหนาวพัดมาหอมกลิ่นมาลาคิดฮอดแจ่มจันทร์ ผู้สาวแข็งหัวพันน้องนั้นอยู่กับผู้ใด แต่งงานหรือยังสาวดังของเมืองสำตายคนงามสาวเมืองเวียงไช อาจอยู่ไกลแต่ใจห่วงหา น้องช่างงามเหลือสาวสำเหนือดินแดนหมากจอง งามเทียบสาวเวียงทองเดียวมองทั่วท้องทุ่งนา สาวเมืองเสียงคอให้รออายก่อนเถิดนาอย่าเฝ้าแต่งงานเด้อลาเมืองแอบขวัญตาสาวสำนีเอ่ย สาวเมืองหัวเมืองอย่าเคืองเด้อสาวคำลา สงกรานต์มือบุญเดือนห้าสองเฮามาเที่ยวตาดสะเลย เดินชมเที่ยวทำท่านผู้นำสุขใจแท้เอ่ยแดนผู้สูงมีลมพัดเสยสมคำเอ่ยแท้หนอ หัวพัน ยามอายจากลาของฝากมามาจ้องมาขายนอไหลนอแกงแซบหลายหอมกลิ่นไอดังแก้มควันตา นอลั่นนอคง เคยต้มห่วมกินกันมาสาวงามอยู่ใต้ ลุ่มฟ้าใสจะมาเทียบสาวหัวพัน อายุดีไม่แห้งก็เจอกันนะครับที่ตาดเสลอเมืองหัวพัน <laughs> เปิดเมืองนี่ก็ออกแล้วเดินทางในทีมนี่ก็คิดฮอดเมืองลาวคิดฮอดหมู่เจ้าสุคนนะครับ ในรายการสมภาพมวลของเฮา ประจำเดือนตุลาหกสี่ สาวเมืองหัวเมืองอย่าเคืองเด้อสาวคำลา สงกรานต์มือบุญเดือนห้าสองเฮามาเที่ยวตาดสะเลย เดินชมเที่ยวทำท่านผู้นำสุขใจแท้เอ่ยแดนผู้สูงมีลมพัดเสยสมคำเอ่ยแท้หนอ หัวพัน ยามอายจากลาของฝากมามาจ้องมาขายนอไหลนอแกงแซบหลายหอมกลิ่นอายนางแก้มควันตา หนอลั่นหนอคม เคยต้มห่วมกินกันมาสาวงามอยู่ใต้ ลุ่มฟ้า ใสจะมาเทียบสาวหัวพัน ก็ขอขอบคุณหลายๆครับสำหรับเพื่อนๆชาวโลกออนไลน์ทั่วไทยทั่วโลก และพิเศษสุดคลิปนี้ก็ทั่วลาว <laughs> ทั่วไทยทั่วโลกทั่วลาวนะครับขอให้มีความสุขใน รายการสวภาพมวลของเฮามือนี้นะครับในทีม กินฮอดเมืองลาวกินฮอดเจ้าสุคนนะครับก็ขอให้มีความสุขหลายๆมีโอกาสหน้าฟ้าไม่เปิดบ้านเปิดเมืองก็คงที่ได้เจอกันเนาะครับเนาะสบายดีพี่น้อง